ก็ขอเจริญพรผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่านแฟนเพจธรรมะที่ดีทุกๆคน วันนี้อาตมาภาพจะได้นำเรื่องของท่านติณบาลเศรษฐีผู้ได้จากอานิสงส์กฐินทาน เรื่องก็มีอยู่ว่า ย้อนไปในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยนั้นเนี่ยมีชายยากจนนะเกิดขึ้นในกรุงพาราณสี จนขนาดที่ว่าเขาไม่มีแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง เขาได้ไปอาศัยท่านสิริธรรมเศรษฐี เศรษฐีผู้มี ทรัพย์มาก คือมีทรัพย์ประมาณ 80 โกฏถือว่ารวยมากใน พระนคร นายติณบาลนี้เนี่ย ได้ไปทำงานเพื่อแลกอาหาร ในเรือนของเศรษฐีนั้น ได้ทำการดูแลหญ้านำหญ้านั้นเนี่ยมาเลี้ยงโคต่างๆ เศรษฐีจึงตั้งชื่อเขาว่า นายติณบาล หรือแปลว่าผู้ รักษาหญ้านั่นเอง ในการต่อมาเป็นช่วงฤดูออกพรรษา ช่วงนั้นเนี่ยท่านเศรษฐีได้เป่าประกาศไปถึงบริวารของท่าน ว่าท่านนั้นเนี่ยจะถวายผ้ากฐิน แด่คณะสงฆ์ต่างๆ เมื่อนายติณบาละเนี่ย ได้ฟังข่าวบุญนั้นก็เกิดศรัทธา อยากจะร่วมบุญใหญ่ในครั้งนั้นด้วย ตนเองนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปในเรือน ที่อาศัยของตนนั้นว่าเรานั้นเนี่ยมีทรัพย์พอที่จะทำทานกับท่านเศรษฐีได้หรือไม่ เมื่อเขาไปตรวจดูในที่พักของตนแล้วเนี่ยว่างเปล่าไม่มีทรัพย์แม้เพียงแค่นิดเดียวเลย แต่ว่าความปรารถนาของเขามีความตั้งใจที่อยากจะร่วมบุญกฐินจริงๆ จึง คิดอย่างนี้ว่า เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ยากไร้ไม่มีทรัพย์อื่นใดมีเพียงแค่ชุดที่ตนนั้นเนี่ยสวมใส่อยู่แค่นั้นเอง เขาจึงมีอุบายคิดอย่างหนึ่งว่าเขาจะไปแสวงหาใบไม้เพื่อมาเป็นเครื่องนุ่งสำหรับที่ตนนั้นเนี่ยจะนำเสื้อผ้านั้นเนี่ยไปขายในตลาด หลังจากที่เขาได้นุ่งห่ม ชุดใบไม้แล้วก็ได้เที่ยวไปในตลาดทำให้มหาชนทั้งหลายเนี่ยเห็นเขาแล้วก็เกิดความขบขัน หัวเราะเยาะว่าเจ้านั้นเป็นบ้าไปแล้วหรือถึงได้นุ่งห่มชุดใบไม้มาในตลาดนี้ นายติณบาลจึงได้กล่าวกับมหาชนทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายอย่าได้หัวเราะเยาะเราเลย เรานั้นเนี่ยจะนุ่งห่มด้วยชุดใบไม้นี้เนี่ยเป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้ากับผมนี้จะนุ่งผ้าอันเป็นทิพย์ เมื่อเขากล่าวอย่างนั้นแล้วก็ เดินต่อไปในตลาดนั้น ถามหาผู้ที่จะซื้อชุดของเขาได้ แต่ก็ได้ คำตอบว่าชุดของเจ้านั้นเนี่ยจะขายได้สักเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะจนมาถึงชายผู้หนึ่งที่ได้ทำการค้าชุดทั้งหลายเห็นว่านายติณบาลนั้นเนี่ยมีความปรารถนาที่อยากจะสั่งสมบุญก็เลยมีใจที่สงสารอยากจะร่วมบุญกับเขาด้วยโดยการที่เขานั้นเนี่ยรับซื้อชุดของนายติณบาล ด้วยราคา5 มาสกเมื่อนายติณบาลนั้นเนี่ยได้ทรัพย์มาแล้วก็เกิดความดีใจพิจารณาดูแล้วว่าเรานั้นเนี่ยจะไปซื้อด้ายและเข็มเพื่อเป็นบริวารกฐินให้กับท่านเศรษฐีไปร่วมทานกับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ได้รับด้ายและเข็มกับนายติณบาลแล้วก็กล่าวอนุโมทนาด้วยนายติณบาลเนี่ยก็ได้ติดตามไปในวันทอดกฐินด้วยแล้วก็เกิดความปีติอิ่มเอิบเบิกบานใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวทำให้ชาวสวรรค์เนี่ยได้กล่าวเสียงสาธุการนะแก่บุญกุศลที่นายติณบาลเนี่ยทำได้โดยยากนั้นทำให้เสียงนั้นเนี่ยกึกก้องดังไปถึงหูพระราชาพระราชาเมื่อได้ฟังเสียงของเทวดาที่กล่าวสาธุการอย่างนั้นแล้วก็เกิดความตกพระทัยนะว่า เสียงนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายในราชสมบัติของพระองค์หรือไม่จึงให้ท่านปุโรหิตเนี่ยได้ตรวจดู คือปุโรหิตก็คือโหรประจำเมืองนะได้ตรวจดูในขณะนั้นเนี่ยมีเทวดา ตนหนึ่งที่สิงสถิตในเศวตฉัตรจึงกล่าวกับพระราชาว่าข้าแต่มหาบพิตรเสียงนั้นเนี่ยไม่ทำอันตรายในพระองค์เลยไม่ทำอันตรายในเศวตฉัตรของท่านแต่เสียงสาธุการนั้นเนี่ยเป็นเพราะสิ่งที่นายติณบาลนั้นเนี่ยกระทำได้โดยยากโดยสละเปลื้องผ้าที่ตัวเองมีอยู่นั้นเนี่ยสวมใส่ชุดใบไม้แล้วก็ได้ถวายกฐินทานในวันนี้นี่เองทำให้พระราชาเนี่ยเกิดศรัทธาและก็ขนลุกชูชันเลยนะบอกว่าโอ้สิ่งที่นายติณบาลนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคลทำได้โดยยากพระองค์จึงสั่งให้ราชบุรุษเนี่ย ไปตามตัวนายติณบาลมาแล้วก็ประทานผ้าสาดกราคา100,000 กหาปณะเนี่ย ให้นายติณบาลนะสวมใส่เพื่อมาเข้าเฝ้าเมื่อนายติณบาลมาถึงพระราชาจึงกล่าวทักทายกับนายติณบาลว่าเจ้านั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่ อัศจรรย์ยิ่งที่สามารถสละสิ่งที่ อันใครๆนั้นทำได้โดยยาก พระองค์จึง ปรารถนาที่อยากจะได้ ส่วนแห่งบุญในทานกฐินครั้งนั้นด้วย โดยพระองค์นั้นเนี่ยจะขอซื้อทานกฐินในครั้งนั้น ด้วยราคา 1,000 กหาปณะเพิ่มขึ้นจนถึง 100,000 กหาปณะแต่ว่านายติณบาลนั้นเนี่ยไม่ปรารถนาที่จะ ขายบุญให้กับพระราชาจึงกล่าวปฏิเสธไป พระราชาจึงมีความอัศจรรย์ในตัวของนายติณบาลนั้นยิ่งขึ้นเพราะว่าธรรมดาแล้วคนที่ไม่มีทรัพย์ย่อมปรารถนาซึ่งทรัพย์อยู่แต่ว่านายติณบาลนั้นเนี่ยมีความรักในบุญกุศลของตน พระองค์จึงได้ตรัสว่าถึงแม้เจ้านั้นเนี่ยจะไม่ขายในบุญของเจ้า แต่ว่าเรานั้นเนี่ยจะขอบูชาในกุศลทานของเจ้า ด้วยทรัพย์จำนวนประมาณเท่านี้พระองค์จึงได้ประทานฉัตรเศรษฐีแล้วก็แต่งตั้งเป็นเศรษฐีประจำเมืองได้ประทานช้างม้าวัวควายทาสหญิงและทาสชายจำนวนละ100อย่างเหล่าเศรษฐีทั้งหลายในเมืองก็ได้ทำการอนุโมในบุญกุศลของนายติณบาลนั้นด้วยสละทรัพย์เป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นอานิสงส์ที่นายติณบาลนั้นเนี่ยได้กระทำในสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้โดยยากทำด้วยศรัทธาจริงใจนี่ก็ถือว่าเป็นทานที่นายติณบาลนั้นเนี่ยได้ทำบุญอันยิ่งยวดนะโดย สละสิ่งที่ อันใครๆนั้นทำได้โดยยาก จึง ทำให้เกิดเห็นผลในทันตาในปัจจุบันชาติ หลังจากที่นายติณบาลนั้นเนี่ยได้ทรัพย์แล้วก็ถูกสถาปนาเป็นเศรษฐีแล้วก็ได้สั่งสมบุญจนตลอดชีวิตด้วยความไม่ประมาทเมื่อได้ทำการกาละแล้วเนี่ยก็มีเหล่าเทวดาทั้งหลายเนี่ยมาเชื้อเชิญให้ เทพบุตรใหม่เนี่ยไปยัง วิมานของตนโดยที่เขานั้นเนี่ยมี วิมานสูงถึง5โยชน์นะคูณด้วย16กิโลนั่นนะมีนางอัปสรแวดล้อมเนี่ยประมาณ 10,000 นางและในพระคัมภีร์นั้นเนี่ยได้อธิบายถึงผลแห่งบุญกุศลของ นายติณบาลนี้ว่าหลังจากที่ติณปาระเทพบุตรนั้นเนี่ยได้เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์นะ ตลอดกาลยาวนาน ท่านจะได้ไปเป็น พระโอรสของพระราชาในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงเจริญวัยแล้วจะได้ ของราชสมบัติแทนพระบิดา และต่อมานั้นเนี่ยท่านจะได้สละสมบัติและจะออกผนวดเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาจะได้เป็นพระอรหันต์ในยุคนั้นนี่ก็เป็นพระรานิสงส์ของการถวายกฐินทานแม้สมบัติอันน้อยนิดแต่ว่ามีผลอันไพบูลย์สามารถตัดรอนวิบากกรรม ในความตระหนี่ไว้ในอดีตได้หมดแล้วทำให้กลายมาเป็นเศรษฐีประจำเมืองได้เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตลอดกาลยาวนานและก็ในชาติสุดท้ายท่านก็จะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในอนาคตนี่ก็ถือว่าอานิสงส์กฐินทานนั้นเนี่ยมีอานิสงส์มหาศาลถ้าเรายังมีโอกาสมีลมหายใจก็อย่าได้พลาดบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะให้มีโอกาสได้ร่วมกฐินทานเอาไว้เพื่อเราจะได้มีบุญกุศลเนี่ยติดตัวของเราไปแล้วก็จะได้เป็นเศรษฐีดุจเดียวกับนายติณบาลนั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาอาตมาภาพก็ขอลาพวกเราไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow ติดตามเพจธรรมะดีๆสำหรับวันนี้ขอเจริญพร